เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ชื่อไหมเพียรผ่องพุทธค่ะ อายุ 51 ปีค่ะ มาเป็นจิตอาสาพวท.ก็เกือบ 5 ปีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้มาบำเพ็ญอยู่ที่ภูผาฟ้าน้ำ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก่อนที่จะได้มาเจอพวท.ก็มีอาการไม่สบายค่ะ ทางด้านสุขภาพของโรควัยทอง เขาว่าอย่างนั้นนะคะ <laughs> เกี่ยวกับเข่าเสื่อมค่ะ เข่าไม่ค่อยดีค่ะ แล้วก็ รถมอเตอร์ไซค์จะล้มบ่อย แล้วก็เป็นโรคเกี่ยวกับมือชาอะไรประมาณนี้นะคะ และเราก็ไม่ได้รู้จักอาหารที่เหมาะสมกับความสมดุลร่างกายของเรา เราก็กินอาหารไม่รู้เรื่องเลย สัพเพเหระ <laughs> ก็ทำให้ได้รับวิบากก็เข้าด้วยตอนนั้นนะคะ แต่มันก็ทำให้เราเนี่ยไม่ได้ท้อถอยนะคะ เราก็มีความสู้ มีความยินดี ที่เราจะได้รับวิบากตรงนั้น เพราะถือว่ามันเป็นวิบากที่เลี่ยงไม่ได้ค่ะ แต่มันก็ยังมีทุกข์ใจเล็กๆ ที่ยังอยู่ในใจว่าเมื่อไหร่มันจะหายสักที เมื่อไหร่มันจะหายสักที แต่มันก็ยังไม่หายไปเลย อุ๊ย เราได้เป็นหมอแล้วเหรอนี่ <laughs> มันทำไมมันง่ายจังเลยล่ะ เรียนฟรี ไม่ต้องลงทุนอะไรมากเลยอะ เรามาทำอาชีพ0 บาท แล้วเราก็ได้เรียนวิชาเป็นหมอ ที่จะดูแลตัวเองให้เจ็บป่วยน้อยลง แล้วก็ใช้สิ่งที่ปรับสมดุลกับร่างกายที่ร่างกายของเราต้องการมีชีวิตอยู่ได้ อย่างอยู่รอดปลอดภัย ประหยัดเรียบง่าย มันเป็นความใฝ่ฝันของเราตอนที่เราเป็นเด็กๆนะ เราอยากเป็นหมอนะ เวลาคุณครูถามว่า โตขึ้นอยากเป็นอะไร <laughs> ตอนนี้อยู่ป.6 เราก็อยากจะเป็นหมอให้ได้เลยนะ แต่เราก็คิดว่าคุณพ่อคุณแม่ทางบ้านคงไม่มีเงินส่งเราเรียนหรอก เพราะว่าค่าเรียนมันก็แพง แล้วเราก็เรียนไม่ค่อยเก่งด้วยนะคะ แต่สุดท้ายความฝันมันก็มาเป็นจริงในวัยนี้แหละ <laughs> ไปใกล้จะ50แล้วนะคะ ทำให้เรารู้ว่า ได้เข้ามาปฏิบัติธรรมเนี่ย มันจะมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับเรา โดยที่เราไม่คาดคิดมาก่อนเลยนะ มันมีอะไรที่แปลกๆ ประหลาดๆดีค่ะ
ใจดีจะยิ้มง่าย ใจร้ายจะทารุณ ใจบุญจะเสียสละ